แล้วก็พบกับผมในรายการ minecraft ATM GAMER นะครับ เย้วันนี้เราก็จะมา save ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอ save ก่อน ใจเย็นนะครับ คุณแมน โอ้โหคุณแมน โอเคผม save นานละ อันนี้คือฝากของ เนี่ยกดแล้ววะ อ๋อ นี่คนสร้าง map นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้ Hello
อืม
ทั้งหมดมีห้าด่านนะครับ ทั้งหมดนี้มีห้าด่าน โอเค ไป ลุยเลย อู้ เข้ามา เอ้ย แหลกแหลกแหลก
โอ้ขยับไม่ได้เลยครับ
แหลกอันเนี้ย แหลกจนถอยหลังแล้วมันก็
นี่นะ
โอ้โห ท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับ ว่ามันแหลกขนาดขนาดไหน เอ้ย อย่าไปสิ อย่าไป อย่าไป
โอ้แหลกมากเลยฮะ
โอ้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 ขยับไม่ได้เลย
โอ้
โอ้ย
อีเป็กเป็ก โอ้ ต้อง อี
มันแหลกมากเลย
อุ โอ้โห
โอ้ ตาย
มองถึงอะ พี่พีครับ
ฮะ
ออกไม่ต้องอะ โอ้แหลก
ว่าจะหมดเนี่ยแหลกมากเลยเนี่ย อ๋ออ๋ออีติดไฟ ช่วยด้วย เออ ปิด ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ ปิดสวิตช์ไม่ทัน
โอ้เจ้าของครับ
ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์
นี่ผมจะเอาทองไปทองไปนะครับ
โอเค
แล้วก็ก้อนกดครับ
กว่าจะหยุด เอ่อ โอ้โห เจอ เราเจอทอง ทองเพชร
คุณแบงค์ครับ
ทองมรกต ฮะ
นี่สิครับ
อันนี้ก่อนเดี๋ยวขอขอทิ้งลูกธนูก่อน
ผมเจอกองครับ
ตอนนั้นขอทิ้งก่อน เอาเอาเอาทองเอาทองไว้นะ
คุณเอา diamond ไป มันไปนะครับ
เอาทองไว้เนี้ย
เอาคุณ แล้ว diamond คุณอะ
เอ้ย
เก็บยัง
เนี่ยเอาไว้ในกล่องในเธอเนี่ย เอ้ย เขาเรียกว่ากล่องอะไร
ดีครับ
มี monster อยู่ใกล้ๆมันไม่สามารถนอนได้อะ monster อยู่ใกล้ๆไม่นอนมันนอนไม่ได้ save ไม่ได้ ช่างเหอะ
โอ้แมงมุม
ในแมงมุม ทองแล้วก็แล้วก็มรกตเนี่ยจะเป็นแต้มนะครับ
ทอง ไดมอนด์นะครับ
อ่าฮะ
โอ้ ผมได้ยินเสียง Enderman นะ
ได้ยินแต่เสียงแมงมุมอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่อะไร
มันจะตายแล้วเอาไงดี เอ้ยเอ้ย
หลงอะ
โอ้
หลงแล้ว หัวใจ ในน้ำ
อ๋อคนไม่ตายเหรอ
อย่างเงี้ย
ไปไกลอ่ะ อีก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 จะถึงแล้วจะถึงแล้วไปไปตรงไปตรงไป ตรงไป
คือ อุ๊บโอ เขาเข้าใจทัน
กี่นาทีแล้วคลิป งง
อ๋อ กลับที่เดิมอีก
คลิปกี่นาทีแล้วต้องดูก่อน อืมไม่รู้ว่าดูยังไง ลองไปต่อครับโอ้
ไปด้านไหนวะ
ชื่อจีเอ็มเกบูทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
แสงสว่าง